งานกาชาดและงานของดีจังหวัดนครนายกที่จัดขึ้นที่บริเวณศาลากลางจังหวัดนครนายกระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 มีนาคมภายในงานมีการจับฉลากกาชาดโดยมีการขายสลากกาชาดใบละ 25 บาท 4 ใบ 100 บาทโดยมีของรางวัลล่อใจอาทิรถจักรยานยนต์รถจักรยานทีวีตู้เย็นและพัดลมรวมถึงของรางวัลอื่นๆอีกมากมายภายในงานมีดาราตลกชื่อดังโหน่งชะชะช่ามาเที่ยวงานและถูกเชิญให้ไปเป็นโฆษกสร้างเสียงหัวเราะให้แก่ผู้ร่วมงานโดยที่โหน่งชะชะช่าเชิญคนมาเที่ยวงานร่วมสนุกกับการช้อนไข่ปลาการกุศลและคนที่ได้รางวัลต่างๆทางโหน่งก็จะรับซื้อของรางวัลต่อเผื่อใครที่ยังไม่อยากกลับบ้านก็เอาไปขายพี่โหน่งจะได้ไม่ต้องหิ้วให้หนักโดยมี FC หลายคนบอกว่างานนี้คุ้มสุดๆจับฉลากแค่100 บาทพี่โหน่งรับซื้อตั้ง800 บาท โดยโหน่งชะชะช่าเผยความรู้สึกดีใจที่มาร่วมงานกาชาดและงานของดีจังหวัดนครนายกเพราะเป็นคนจังหวัดนครนายกและเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่อยากให้คนมาเที่ยวจังหวัดนี้เยอะๆโดยเฉพาะงานกาชาดซึ่งเป็นงานการกุศลก็อยากให้คนที่มาเที่ยวงานได้มีความสุข เนรมิตมงคลกิติการรายงาน รถกระบะเก่าคันหนึ่งกำลังขับผ่านถนนสายในลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีท่ามกลางสายตาคนที่สัญจรไปมาเนื่องจากสังเกตเห็นด้านหลังรถกระบะจะมีโอ่งขนาดใหญ่หนึ่งใบซึ่งใช้รถกระบะลากโดยมีการใช้เชือกผูกกับไม้ยูคาแทนล้อรถและปูด้วยไม้เอาไว้สำหรับรองก้นโอ่งใบดังกล่าวโดยขับรถลากเคลื่อนย้ายอย่างง่ายดายขณะที่ไม่มีรอยขูดติดบนถนนซึ่งไม้ยูคาที่ใช้แทนล้อลากนั้นจะเป็นไม้เนื้ออ่อนซึ่งชาวบ้านที่เห็นต่างพากันตะลึงเนื่องจากเป็นความสามารถเฉพาะตัวในการเคลื่อนย้ายโอ่งขนาดใหญ่แบบนี้บนถนน เมื่อผู้สื่อข่าวขับตามรถกระบะที่เคลื่อนย้ายโอ่งไปถึงอย่างบ้านประมาณ3 กิโลเมตรปรากฏว่าพบกับคนขับที่เคลื่อนย้ายโอ่งเป็นคุณตาวัย73 ปีชาวบ้านละแวกนั้นเรียกกันว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านในตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีพร้อมกับเปิดเผยว่าตนเองได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านแห่งนี้โดยหาคนว่าจ้างย้ายโอ่งให้แต่ไม่มีคนรับจ้างเนื่องจากเห็นว่าไม่คุ้มค่าเพราะกลัวว่าจะทำโอ่งแตกตนจึงคิดถึงสมัยก่อนที่เคยเห็นคนใช้รถเกวียนย้ายกันได้จึงได้คิดดัดแปลงโดยใช้ไม้ยูคาที่พอจะหาได้จากนั้นใช้เชือกผูกเป็นรถเกวียนแต่ก็ไม่มีล้อรถแล้วก็ลากมาที่บ้านโดยขับผ่านจากตลาดมาจนถึงบ้านโอ่งก็ไม่แตกแล้วก็ยังปลอดภัย สำเนาทองศรีรายงาน จังหวัดแพร่จัดพิธีเปิดงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแห่เมืองแพร่แห่ตุงหลวงประจำปี 2567 ที่วัดช่อแห่พระอารามหลวงตำบลช่อแห่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่โดยพิธีเริ่มด้วยขบวนช้าง5 เชือกโดยช้างเชือกที่2นั่งโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประธานในพิธี และแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงศ์ภริยาตามด้วยนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่พร้อมกับแขกผู้มีเกียรติระดับ VIP อีกหลายท่าน นอกจากนี้ยังมีขบวนแห่เครื่องสักการะองค์พระธาตุช่อแห่อาทิขบวนฟ้อนกลุ่มสตรีเมืองแพร่ 400 คน ขบวนย้อนรอยครูบาศรีวิชัยบูรณะองค์พระธาตุช่อแห่ ขบวนเจ้าหลวงเมืองแพร่นำไฟฟ้าในเขตเทศบาลเมืองแพร่สักการะพระธาตุช่อแห่ ขบวนตุงโบราณอัตลักษณ์เมืองแพร่และเครื่องสักการะรวมถึงขบวนของดี8อำเภอ หลังจากประธานในพิธีเปิดงานแล้วได้ประกอบพิธีห่มองค์พระธาตุช่อแห่ ทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเปิดเผยว่าองค์พระธาตุช่อแห่เป็นองค์พระธาตุที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดแพร่ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้เกิดปีขาลในปี 2517 นี้ยังเป็นการจัดงานครบรอบ 100 ปีที่ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยได้มาบูรณะองค์พระธาตุช่อแห่เมื่อปีพุทธศักราช 2467 ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะหนุนเสริมรัฐบาลจะเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยต่อยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกต่อไป การจัดงานในวันนี้เห็นแล้วว่าจังหวัดแพร่มีศักยภาพที่โดดเด่น โดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ที่สามารถนำวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนเป็นพลังละมุนหรือซอฟต์พาวเวอร์ผ่านการจัดงานเทศกาลประเพณีที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้กับชาวจังหวัดแพร่ได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะพี่น้องแพร่น่านเรามาช่วยกันสร้างประเพณีวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว สร้างงานสร้างรายได้ให้กับเมืองของเราที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ยานัชราโชติถนอมกิจรายงาน